อ้าวเอาแล้ว คนรีวิวไปไหนเนี่ย
อยู่นี่
เออ
อันเดี๋ยวสวัสดีครับทุกคนเราจะมารีวิว อะไรไม่รู้นะยังไม่บอกยังไม่บอกเป็นความลับ
แกะเลย
ใช่ อันนี้คือโต๊ะโดเรมอน โต๊ะโดเรมอน ไปขอโดเรมอนมา เปิดทีวีแล้วทะลุเข้าไปในทีวีเอ ได้มาเลย โต๊ะโดเรมอนจู้ โอ้มันนึกเคย ฮัลโหล ไงมันมันดึงมือด้วย เดี๋ยวเราต้องเอาวัดไง วัดอะไรวัดตีน เออมือหักเลย แขนหัก โดนเนี่ย มือหักโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น มาคืออะไรนะ
แตนตะแดน
ไหน
รู้จักแฟรงเกนสไตน์ไหม
ไอ้รู้จักไอ้ไม่รู้จักเลย
มันเป็นเหมือนกับเรื่องสยองขวัญเรื่องหนึ่งนะลูกเขาเอาชิ้นส่วนมนุษย์หลายๆคนนะมาต่อกันเป็นคนคนนี้
เว็บ อ่านี่
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นหนังนะ
ไป
ป่าก็ไม่เคยดู
เออเดี๋ยวดูกันนะ
เดี๋ยวค่อยหาดูกันนะ
โยโย่เต้นรอเต้นรอแกะโยโย่เสียบนี่โย โยโย
อ่าให้ดูกล่องรอบๆก่อน
เออ โอ้
ของว่าเป็นแบบนี้ เป็นรูปตัวแฟรงเกนสไตน์ นี่ด้านหน้า อันนี้เป็นงานของค่าย Threezero นะ มีรูปดวงตา มีอวัยวะภายในต่าง
ไหนอ่ะ
ๆนี่ เห็นป่ะมีปอดมีตับอะไรพวกนี้ ชิ้นส่วนหลายๆชิ้นส่วนมาแกะเลยด้วย
อ๋อคือหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับจะมีคนหลายๆคนเนี่ยมาผสมเป็นคนเดียวกันใช่ไหม
มาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขา สร้างคนคนนี้ขึ้นมาลูก
อ๋อเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาสร้างคน ขึ้นมา
อืมฟื้นคืนชีพ คนที่ตายไปแล้วเอาเศษเศษเศษมามาต่อกันเป็นคนเนี้ย
ไหนอะขอ ขอแกะ
ออกมาเนี่ย
มา มาเลย
พอเปิดมาก็เป็นอย่างนี้เออไม่มีอะไรเรียบๆเลยปึ๊บ
ไปดึงนะ
ชึบ
หมดยัง
นี่อ่ะ
หมดแล้วว่างเปล่าแล้วนะ
อืม
มีแค่นี้แล้วเขาก็มีคู่มือเอ้ย แล้วก็มีบอกว่าขยับตรงไหนไม่ได้
มามาดู
มั้ง
นี่ ก็ให้ดูชิ้นส่วนจอยนะ ว่าด้านในเป็นยังไงอะไรเงี้ย นี่มันอยู่แค่ตรงนี้เอง อ่ะป่าช่วย
มันมีเขาจะเขาเทติดเหรอ
ไม่มีนะ
มาแล้ว เอามา มีแค่ตัวนะครับมีมือแผลมาให้สองอัน มีทั้งมือแผลกับมือไม่แผล มือแผลเพียบเลย นี่จะแผล แล้วก็
ให้ดูมือก่อนนี่มือเป็นอย่างนี้
ตัว
รายละเอียด เป็นมือกำหมัด
เอ
ประมาณนี้ มาตัว
ตูน มันดูเหมือนมีคนน่ะนักวิทยาศาสตร์เขาจับไว้นั่งบนเก้าอี้อ่ะเท่าที่เดานะ
เออใช่
แต่ว่านั่งบนเก้าอี้ แล้วเขาก็จับขยับไม่ได้แล้วเขาก็ทำการทดลองและนี่ก็ดันขึ้นมาเลยมีเชือกติดอยู่ด้านข้างอ่ะ แล้ว
อืม
มันก็เดินข้ามทุกคนนะ
อ่ะ
แต่เอามาเทียบกับตัวนี้ไม่ได้เหรอ
ก็ เดี๋ยวค่อยเทียบก็ได้ลูกตัวนี้มันจะเป็นยางๆเลยนะ
หัวมันคนละสีกัน หัวกับตัวคนละสีกันเป๊ะเลย หัวกับตัว คนละสี
ขยับข้อต่อได้เป็นเป็นเป็น ข้อต่อแบบ ล็อกอะแก๊กแก๊กแก๊ก เป็นยางๆหน่อยนะ ท่านี้ทำเหมือนเป็นเหล็กเหมือนเป็นรอยเย็บเย็บเย็บคือเอาชิ้นส่วนมนุษย์หลายๆคนมาใส่ด้วยกัน เท้าไปงี้ ค่อนข้างจะตัวใหญ่มาก เป็นยางๆนะเหมือนข้างในมีเท้าอีกอันหนึ่งอยู่ข้างใน วัสดุหวังว่าตัวนี้จะไม่ลอกนะเก็บไว้นานๆน่าจะไม่ลอก หรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังไม่ลอกอ่ะ เป็นหนัง ละเอียดหน้า มีรอยเย็บต่างๆ
ใช่ มองตาขึ้นไหม ตาลอยตาลอย
เป็นยางนะยางหมดเลย เป็นยางเนี่ยก็เป็นยาง โอ้แขนได้กึกกึกเห็นไหม เป็นยางเนี่ย หันหัวได้ อ่าลองเทียบกับตัวธรรมดาดูดิเอ็น
อืมมา
ตัวนั้นตัวนี้ถ้าตัวสูงมากนะ
โอ้โหขามันขามันหัก
อ่าลองเทียบดู
อืม มันตัวสูงกว่ามันเหมือนยักษ์
อืม
เออมาส่วนผสมนักวิทยาศาสตร์มาส่วนผสม ของแต่ละคนมาผสมไง เออขาขาหักโอ้
ตัวขยับก็ขึ้นมาได้เหมือนตัวทั่วไปเลยขยับได้ปกติ
เดี๋ยวเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก
เออแต่เหมือนจะมีข้อต่อมันจะเป็นข้อต่อล็อกอะ
โอ้โห เออ
เดี๋ยวมาเกาะคอเนี่ยเอ็น
เออ
นี่ดูหัวดูหัวนี่ เด็กดีเด็กดี ขาหลุดอีกแล้วเนี่ย
เออ
นี่มาทำงั้นเดี๋ยวหลุดมาเก็บดี
มันหลุดติ้ว
เดี๋ยวตัวสูงเลยอย่างนี้เลยตัวธรรมดานี่มันจะอยู่ประมาณที่ ตรงเนี้ยประมาณไหล่นะ ตัวนี้น่าสูงมาสามสิบสามเซนนะหรือไม่ก็สามสิบหกเซนนะแนวเนี้ย มาบ่าซ่อมให้
ขาหัก เอ้ยนายไปทำอะไรมา ทำไมถึงขาถึงเป็นแบบนั้นน่ะ
เป็นไงรีวิวแล้วว่าดีชอบไหม
เออชอบชอบนิดหน่อยแต่สำหรับเด็กไม่ค่อยกล้าขยับเท่าไหร่ ยังไม่กล้าขยับไปกลัวพัง เนี่ยมันแก๊กแล้วน่ากลัวเลย
อืมแต่เบาๆหน่อย
เหมือนหักอ่ะ อือ
เขาไม่ขยับแรงอย่างเงี้ยขยับแรงๆออกมาก็นี่แต่ที่มันเป็นล็อกเนี่ยมันก็ดีอย่างนึงที่แบบมันมันไม่มันแข็งแรงอะ
เออ
มันจะอยู่เลยใช่ไหม มันจะไม่หล่นห้อยอะไรเงี้ย อืม ให้กี่คะแนนลูกตัวนี้
ให้ประมาณห้าครึ่ง
ไม่ชอบอ่ะ
ห้า ห้าจุดเก้าเก้า เมื่อบางส่วนมันก็ดูแบบแข็งเกิน บางส่วนก็ดูแบบ ขยับยากเกิน บางส่วนก็อ่อนแอ หัวกับตัวคนละสีกัน อ่า
อืมแบบว่าใกล้เคียงอยู่นะ
มือให้มาแค่กำนะที่ยังมีแบบมือถือปืนอะไรแบบนี้ด้วยไม่มี
จอยคออย่างงี้
เออเดี๋ยว ไม่เนียนด้วยนะไม่เนียน ไม่เนียนด้านข้าง เหมือนตัดมา
โอเค อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้า
บายบาย บายบายเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปหาหมอก่อนขาหัก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขาหักแล้วเนี่ย